คำถามถามว่าจงหาจำนวนสามเหลี่ยมด้านเท่าในรูปข้างล่างมีกี่รูปนะ ทีนี้หลักการนะคะ เราก็ต้องแบ่งเป็น part เล็ก แล้วค่อยๆขยับเป็น part ใหญ่ให้มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าขยายขยายขยายขึ้น part แรกเนี่ย นะ part แรกคือสามเหลี่ยมด้านเท่าที่เล็กสุดก็คือใช้อะไรใช้1ช่อง นะคะมีกี่อัน1ช่องมีกี่อัน นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16เท่ากับ16รูป ถูกไหม สามเหลี่ยมด้านเท่าที่ใหญ่ขึ้นใช้กี่ช่อง1 2 3 4 4ช่อง นะคะมีกี่รูปอันนี้รูปหนึ่งใช่ไหมนะคะเสร็จแล้วปิด นะคะ1แล้วนะ ทีนี้เราก็ปิดข้างล่างนี้ด้วยนะ ปิดข้างล่างด้วย ปิดข้างล่างปิดข้างบน นะฮะเมื่อกี้นับ1แล้วนะ2 3ขยับฐานนะคะ2 3ใช่ปะ อ่ะมีอีกปะ คว่ำมีไหมคว่ำไม่มีเนี่ยคว่ำไม่มีคว่ำไม่มีนะ3และอ่ะ3เสร็จปุ๊บขยับมา ปิดข้างบน2ขยับมา3แล้วนะ4นะคะ5 6คว่ำมีไหม7 7รูป7รูปนะคะ อันนี้มีคว่ำด้วยรูปหนึ่ง นะคะเสร็จปุ๊บถ้าเป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่ขึ้นมีกี่ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ช่องอะ ที่เป็น9ช่องมีกี่รูป9ช่องเหรอถัด ปิดข้างล่าง นะคะ9ช่องมีรูปเดียว1บวกด้วยอะไรอ่ะปิดข้างบน ปิดข้างบน9ช่อง2 3คว่ำมีไหมไม่มี เป็น อ่ะอันนี้รูปหนึ่ง 1 2แล้วข้างบนรูปหนึ่งก็เป็น3 3ค่ะทั้งหมด3รูป นะคะ คว่ำมีไหมคว่ำมีไหม ถ้าปิดข้างบน คว่ำไม่มี ปิด ไม่มี นะคะโอเคทีนี้สามเหลี่ยมที่ใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นตัวนี้แล้วล่ะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ช่องไปแล้ว10 11 12 3 4 15 16 16ช่อง กี่รูปคะ1รูป มีรูปเดียว คว่ำมีไหม ไม่มี นะงั้นรวมค่ะ รวม เช็คอีกทีนะ 1 ช่องมี 16 รูป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 16 ช่อง 16 รูป 1 ช่องถูกต้องนะคะ 4 ช่อง 1 2 3 4 อันนี้สร้างได้ 1 รูป 1 1 รูป ปิดข้างบนนะคะ 2 รูป ถูกไหม 3 รูป ถูกไหมคะ คว่ำมีไหม ไม่มี คว่ำไม่มีนะคะ และปิดช่องที่2ปิด2ชั้นนะคะ 3 รูปแล้วนะ 4 รูป นะคะ 5 รูป 6 รูป คว่ำมี 1 ด้วย 7 รูป 7 รูป ต้องมี 7 รูป เพราะว่ามีคว่ำตรงนี้ด้วย อันนี้เฉลยจริงๆในหนังสือเนี่ยเขาได้แค่ 6 รูป แต่เรานับได้ 7 เพราะเขาไม่บอกว่าคว่ำหรือหงายนะ เขาบอกว่ามีสามเหลี่ยมด้านเท่ากี่รูป ซึ่ง ในเฉลยในหนังสือไม่มีนะคะ แต่เรานับตรงนี้ได้ 7 ข้างบน 1 2 3 4 5 6 7 เรามีคว่ำด้วย เพราะฉะนั้น 7 รูป นะคะ แล้วก็มีที่ใหญ่ขึ้นนะ ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นรูปนี้ 1 รูป แล้วก็ขยับมาข้างล่าง 2 รูป 3 รูปเท่านั้น คว่ำมีไหม ไม่มี คว่ำไม่มีนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมเล็ก สามเหลี่ยมใหญ่สุดก็คือ 16 ช่องไม่มีคว่ำด้วย เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้บวกกันได้ 10 นะคะ เป็น 27 รูปนะคะ ทั้งหมดเนี่ย 27 รูป นะคะ เป็นคำตอบ โอเคนะคะ